ท่านใดที่เพิ่งซื้อ imoo Z6 มาหรือรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วแกะกล่องออกมาแล้วเปิดไม่ติด พยายามกดตามคู่มือแล้วก็คือกดค้างที่ปุ่มทางขวา สอง วินาทีก็ไม่ขึ้น แล้วก็กด แปด วินาทีเพื่อรีเซ็ตเลยก็ไม่ขึ้นนะครับ ทำยังไงก็ไม่ขึ้น แม้แต่เปิด กล้องขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่ขึ้น ก่อนหน้านี้ผมเจอประสบการณ์นี้มาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าสาเหตุที่เป็นก็คือแบตเตอรี่หมดสนิทนั่นเอง วิธีแก้ไขก็ให้ชาร์จก่อนสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็ได้เองนะครับ ไม่ต้องตกใจ ให้เสียบสายชาร์จที่เขาแถมมาตัวนี้กับอะแดปเตอร์ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์ขึ้นไป หรือ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ก็ได้นะครับ แล้วก็จับท่านี้เพื่อที่จะให้ตัวหนังสือ imoo กับตัวแท่นชาร์จ imoo เนี่ยมันเป็นด้านเดียวกันนี่นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ประกบ แบบนี้เลย เรียบร้อย อ่ะมาแล้วครับ เริ่มชาร์จแล้วนะครับ เริ่มชาร์จแล้ว ตอนนี้ผมชาร์จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ ก่อนหน้านี้ที่เพิ่งเปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหันหน้ามาด้านนี้ คุณก็สามารถที่จะ ถือแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าถือแบบนี้ก็คือท่านี้แหละ เข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ เขาจะดึงเอง แม่เหล็กจะดึงแรงมากนะครับ ฉะนั้นเด็กๆไม่ค่อยมี ชาร์จ error หรือเสียบไม่ถูกครับ เพราะว่าแม่เหล็กมันอยู่ด้านเดียว มันจะกลับด้านไม่ได้ แม่เหล็กมันจะไม่ดูดนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วง ให้เขาชาร์จแล้วก็ขึ้นตึ้งเป็นสีเขียวแบบนี้ก็พอนะครับ ตอนแรกอาจจะเป็นสีดำก็ไม่ต้องตกใจเสียบชาร์จไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะบูตขึ้นมาเองอัตโนมัติ แล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สีแดงอะไรพวกนี้ก็ปล่อยไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ท่านใดที่ค้นหามาเจอสลับมือใหม่ก็สามารถที่จะดูวิธีอื่นๆในช่องไอทีประจำบ้านวิธีตั้งค่าวิธีการเชื่อมต่ออะไรพวกนี้ได้หมดเลยทำเป็นซีรีส์ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ